สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าขาพาวาดรูป วันนี้เราจะมากินไดฟุกุไส้สตรอเบอรี่แบบชาเขียวนะคะ แกะเลย
เดี๋ยว เออชาเขียวนะคะ
วันนี้ก็อาจจะมีเสียงแทรกนิดนึงนะคะพอดีว่าในบ้านเรามีคนดูโทรศัพท์สองคน มีเด็กหนึ่งคน แล้วก็ผู้ใหญ่คนแก่หนึ่งคนนะคะ แล้วก็มีน้องที่มาจากกรุงเทพหนึ่งคนนะ แล้วก็ ญาติที่มาจากกรุงเทพก็หนึ่งคน นะ อืม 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 ใหญ่ด้วยมือเลยอ่ะ ดีไหม ดีป่ะ เอาก่อนสวัสดีครับก่อน กัดก่อนกัดก่อน อืม ทำไมกัดกัดให้หมดกัดให้หมด
เดี๋ยวมดขึ้นเดินมานี่เลย เอาถือไว้ นั่งลง
อืม
นั่ง นั่ง
ไปพึ่ง เหนียวนุ่มหนึบหนับมากเลยค่ะ อืม อร่อย
โอ้อะไรอ่ะ
อร่อยมาก
เห็นไหมเห็นไหม
นี่นี่
ไม่ต้องกินแล้วติดคอแล้วมา เออไปกินน้ำ
บ๊ายบาย